คนต่างจังหวัดอยากเลือกตั้งผู้ว่าของตนเองหรือไม่ ศูนย์สำรวจความคิดเห็น NIDA Poll เปิดเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่อง คนต่างจังหวัดอยากเลือกตั้งผู้ว่าของตนเองหรือไม่ ทำการสำรวจระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา จากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ยกเว้นกรุงเทพมหานคร จำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ หน่วยตัวอย่าง เมื่อถามความคิดเห็นของประชาชนว่าอยากได้ผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนในจังหวัดของท่านหรือไม่ พบว่าตัวอย่างร้อยละ หกสิบหกจุดหนึ่งสี่ อยากได้มาก รองลงมาร้อยละ สิบแปดจุดหกสี่ ค่อนข้างอยากได้ ร้อยละ สิบจุดศูนย์เจ็ด ไม่อยากได้เลย ร้อยละ สามจุดเจ็ดเก้า ไม่ค่อยอยากได้ และร้อยละ หนึ่งจุดสามหก รู้สึกเฉยๆ อย่างไรก็ได้ ด้านความคิดเห็นของประชาชน ต่อการมีผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรง จากประชาชนในจังหวัด กับการมีผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาจากการแต่งตั้งจากส่วนกลาง จะทำให้ผลการพัฒนาจังหวัดมีความแตกต่างกันหรือไม่ พบว่าตัวอย่างร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ เห็นว่ามีความแตกต่างอย่างมาก รองลงมาร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า ค่อนข้างมีความแตกต่าง ร้อยละ แปดจุดเจ็ดหนึ่ง ไม่มีความแตกต่างเลย ร้อยละ ห้าจุดเก้าหนึ่ง ไม่ค่อยมีความแตกต่าง และร้อยละ ศูนย์จุดห้าสาม ไม่แน่ใจ จากผลโพลนี้อาจกล่าวได้ว่าประชาชนในแต่ละจังหวัดต่างก็อยากที่จะแสดงความคิดเห็น และมีส่วนร่วมในการใช้สิทธิ์ของตน เพื่อเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดที่ตนไว้วางใจมาบริหารงาน เพราะเชื่อมั่นว่าผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งจากประชาชนในจังหวัดโดยตรง จะสามารถพัฒนาจังหวัดและคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นได้ ถือได้ว่าผลโพลนี้เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่สะท้อนความคิดเห็นและความต้องการของประชาชนในต่างจังหวัดที่อยากจะมีโอกาสเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดเหมือนกับคนในกรุงเทพมหานคร หรืออีกนัยหนึ่งประชาชนคงอยากให้ผู้ว่าที่ได้รับการแต่งตั้งพัฒนาจังหวัดและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อย่างจริงจังมากขึ้น สามารถติดตามผลการสำรวจของ NIDA Poll ซึ่งจะเผยแพร่เป็นประจำทุกสัปดาห์ได้ที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ของ NIDA Poll